รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับดิทมาฮามันก็ชี้ครับอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจที่จะต่อสัญญาขยายสัญญากับแฮร์รี่เคนออกไปนะครับ ก็ถือว่าแฮร์รี่เคนเนี่ย ยังต้องรอดูอีกเหรอนะครับ <laughs> อันนี้ก็ต้อง มุมมองของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะครับดิทมาฮามันครับออกมาเรียกร้องให้บาเยิร์นมิวนิกครับอย่ารีบร้อนยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับแฮร์รี่เคนแม้ว่าแฮร์รี่เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษรายนี้จะยิงไปแล้วมากกว่า19ประตูในฤดูกาลนี้ก็ตามนะครับ หลายคนเนี่ยกล่าวว่าแฮร์รี่เคนในวัย32ปีกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีมากๆกับบาเยิร์นยิงไป19ประตูจาก11นัดให้กับบาเยิร์นนะครับแล้วก็เขาหวังที่จะคว้าแชมป์ให้ได้มากขึ้นในอาชีพการค้าแข้ง แฮร์รี่เคนครับย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นในซัมเมอร์ปี 2023 พร้อมกับความหวังที่จะยุติการรอคอยแชมป์ระดับสโมสรที่ยาวนานตลอดอาชีพก่อนจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแล้วก็เยอรมันซูเปอร์คัพในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเขาหวังจะประสบความสำเร็จมากในปีนี้นะ และฟอร์มการเล่นของเขายังคงร้อนแรงมากจนถึงปัจจุบัน เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวลือว่าแฮร์รี่เคนสนใจอยากให้กลับไปพรีเมียร์ลีกอีกครั้งแต่ตัวเขาเองก็ยืนยันว่าเขามีความสุขดีในการเล่นให้กับบาเยิร์นและยินดีที่จะขยายสัญญาออกไปหลังปี 2027 ซึ่งสัญญาปัจจุบันของแฮร์รี่เคนจะหมดลงนะครับปีนั้นอย่างไรก็ตามดิทมาฮามันเชื่อว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของบาเยิร์นและไม่ควรด่วนตัดสินใจที่จะมอบสัญญาใหม่ให้กับแฮร์รี่เคนตอนนี้นะครับ ทางด้านของฮามันก็กล่าวกับเดอะซันบอกว่า นั่นคงจะบ้าเอามากๆเขาจะอายุ34ปีแล้วเมื่อสัญญาหมดลงคุณไม่สามารถต่อสัญญาขณะที่ยังเหลืออีก20เดือนได้หรอกนะจะบ้าไปแล้ว ในศึกชิงแชมป์ยุโรปอังกฤษชนะเมื่อเคนถูกเปลี่ยนตัวยังไม่รู้เลยว่าเขาจะทำประตูใส่ทีมที่ดีที่สุดอย่างเปเชหรืออาร์เซนอลได้ไหมต้องรอดูผลงานเขากันต่อไปนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนเรื่องของการต่อสัญญาใหม่ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของดิทมามัน คนนี้ไม่ต้องมีคนคอยแปลภาษานะครับแกรมพอตเตอร์พูดเปิดตัวกับทีมชาติสวีเดนครับโอ้โหพูด Swedish เปร่อเลยนะครับ แกรมพอตเตอร์ครับทำเอาแฟนบอลทึ่งนะหลังโชว์ skill คุยภาษา Swedish นะครับได้อย่างคล่องแคล่วในงานเปิดตัวกับทีมชาติสวีเดนเมื่อบ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมา อดีตผู้จัดการทีมเวสต์แฮมได้รับการแต่งตั้งด้วยสัญญาระยะสั้นก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเพื่อแก้สถานการณ์ที่ทีมกำลังเผชิญอยู่ภายใต้การคุมทีมของจอร์แดนโทมัสสันอดีตกุนซือ หัวหน้าโค้ชชาวเดนมาร์กถูกปลดออกจากตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากพาทีมชนะเพียง9เกมจาก18นัดที่คุมทีม และพ่ายแพ้ต่อโครโซ 1-0 ในช่วงท้ายของช่วงพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมา แกรมพอตเตอร์นะครับก็ถูกปลดเหมือนกันหลังจากเริ่มต้นฤดูกาลอย่างน่าผิดหวังที่ลอนดอนสเตเดียมเมื่อเดือนที่แล้วกับเวสต์แฮม แต่ไม่นานเท่าไหร่แกรมพอตเตอร์ก็ได้รับการทาบทามกับตำแหน่งในทีมชาติสวีเดนอย่างเปิดเผยเพียงไม่กี่วันหลังจากที่โทมัสสันเนี่ยถูกปลดนะครับ ภายหลังเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ครับแกรมพอตเตอร์ก็ได้แสดงความเหมาะสมกับบทบาทนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับในระหว่างการเปิดตัวด้วยการพูดภาษาสวีเดนได้อย่างคล่องแคล่วระหว่างการแถลงข่าวครั้งแรกนะครับ แกรมพอตเตอร์เนี่ยมีความคุ้นเคยกับภาษาสวีดิชเป็นอย่างดีหลังใช้เวลามา 7 ปีกับทางด้านของออเตอร์ซูนในทีมในลีกสวีเดนนะและกุนซือชาวผู้ดีรายนี้ยังคงมีความมั่นใจที่จะกล่าวถึงแนวคิดของเขาเกี่ยวกับอัตลักษณ์การเล่นของทีมชาติสวีเดนนะครับ แกรมพอตเตอร์เนี่ยก็กล่าวกับกลุ่มสื่อมวลชนบอกว่า จากประสบการณ์ของผมในฟุตบอลสวีเดนความเคารพที่ผมมีต่อฟุตบอลสวีเดนและสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากสวีเดนก็คือสิ่งสำคัญที่สุดคือความสามัคคีมันเป็นเรื่องของความสมดุลในทีมเสมองานของเราคือพยายามช่วยให้ทีมเนี่ยมีเกมรุกที่ดีแล้วก็เกมรับที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยคุณภาพของผู้เล่นที่เรามีชัดเจนว่าเรามีผู้เล่นระดับท็อปอยู่ไม่น้อยแต่ฟุตบอลไม่เกี่ยวกับ 11 ผู้เล่นที่ดีที่สุดแต่มันคือผู้เล่นที่ดีที่สุดทั้ง 11 คนและเราต้องคิดถึงเรื่องนี้นะครับ ส่วนทางด้านของเป๊ป กูโดล่าครับอวยรายานเชกีแข้งพรสวรรค์มากที่สุดเท่าที่เคยเจอนะครับ เป๊ป กูโดล่ากุนซือหัวใสนะครับออกโรงชื่นชมรายานเชกีเพลย์เมเกอร์จอมพริ้วของแมนซิตี้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์มากที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ ดาวเตะวัย 22 ปีอย่างรายานเชกีรายนี้ย้ายจากโอลิมปิกลียงมาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ต้องเจอปัญหาการบาดเจ็บตั้งแต่ต้นซีซั่นลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียง 3 นัดหลังจากเจ็บต้นขาจนต้องพักไปถึง 7 เกมนะครับ เชกีเนี่ยใส่สกอร์แรกในลีกกับทีมได้แล้วนะครับในเกมเปิดฤดูกาลที่แมนซิตี้ถล่มวูฟแฮมตันวันเดอร์ 4-0 เป๊ป กูโดล่ากล่าวก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แมนซิตี้เนี่ยจะบุกไปเยือนเบียร์เรอัลวันนี้ครับเขาบอกว่า รายานเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาในชีวิตเขาเก่งมากจริงๆสิ่งสำคัญคือเขาจะปรับตัวได้แค่ไหนและอ่านเกมได้ดีขนาดไหนเขาเริ่มต้นได้ดีในศึกสโมสรโลกแต่หลังจากนั้นก็ต้องพักไปหลายสัปดาห์ผมรู้ว่าทุกครั้งที่บอลไปถึงเขาเกมจะดูดีขึ้นแต่บางครั้งเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่พิเศษตลอดเวลาแค่เล่นฟุตบอลให้เป็นธรรมชาติก็พอเขามีของจริงๆอย่างจังหวะจ่ายให้กับอลิงบลาวฮาแลนด์ในช่วงท้ายเกมกับเอเวอร์ตันจังหวะแบบนั้นเขาทำได้ดีเขาเป็นนักเตะที่ไม่รู้จักคำว่ากดดันเล่นเหมือนพวก street player ที่อยากได้บอลตลอดเวลาเขาเพิ่งมาอยู่กับทีมได้ไม่นานยังต้องใช้เวลาเรียนรู้วิธีการเล่นร่วมกับเพื่อนๆแต่สำหรับนักเตะแบบนี้พวกเขาฉลาด และมองเห็นทุกอย่างในสนามอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของเป๊ป กูโดล่าในการชื่นชมรายานเชกีครับ